เจ้ากรรมนายเวรตามเหมนเจอแล้ว ไทยก็ปิดด่าน น้ำก็ท่วมหนี้ก็ท่วม ผู้คนอดอยาก ชาวโลกก็ประณาม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพง กับความหายนะที่กำลังประเดประดังเข้าใส่แบบไม่หยุดไม่หย่อนอยู่ในขณะนี้ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ว่าสำหรับประเด็นความขัดแย้งกับประเทศไทยนั้น ช่วงนี้ก็ดูจะเงียบๆไป ทั้งในส่วนของความปากดี แล้วก็การสร้างข่าวปลอม คือเงียบจริงๆนะครับ เงียบจนถึงขั้นประกาศระงับการรายงานข่าวของมาลีโสเจตา นักข่าวสายฮาขวัญใจชาวเน็ตไปเลย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะไปหาพวกไม่สำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็เลยเงียบไป คือจากการปะทะเนี่ยผมคิดว่ากองทัพขแมร์คงจะสูญเสียหนักมากแหละ ทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ จนไม่น่าจะต่อกรกับไทยได้แต่เพียงลำพัง ทีแรกเนี่ยก็หวังจะให้ทรัมป์ช่วย แต่หลังจากที่เลียขั้นสุดด้วยการเสนอชื่อรับรางวัลโนเบล ก็ไม่เห็นว่าจะเข้ามาช่วยอะไรสักที จนทำให้สองพ่อลูกต้องวิ่งวุ่นไปประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อหาพันธมิตร และก็ขอทาน ขอทุนสนับสนุนนะครับ แต่ก็ไม่มีใครเล่นด้วย เพราะชาติอื่นเขาก็คงจะดูออกแหละว่าอะไรเป็นอะไร และผลประโยชน์ในการคบกับไทยย่อมจะมีมากกว่าไปช่วยฮุนเซน จนสุดท้ายพอเห็นว่าไม่มีพวกก็เลยต้องเงียบเสียงเห่าหลบอยู่หลังกำแพง และทำได้แค่แอบลอบกัดด้วยวิธีสกปรกต่อทหารไทย แต่จากผลของการลอบกัดนะครับ ก็นำพาความชิหายเข้ามาให้อีก คือล่าสุดท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลาง ได้สั่งปิดทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมจากทางฝั่งกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย ผลโดยตรงก็คือประชาชนชาวเขมรจะไม่สามารถขึ้นมาเที่ยวมาสักการะและมาสร้างภาพความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้อีกต่อไป โดยเฉพาะการเกณฑ์ประชาชนมาสร้างคอนเทนต์แบบฟรีๆเหมือนเดิมคือหมดสิทธิ์นะครับ ต่อจากนี้ถ้าฮุนเซนอยากได้คอนเทนต์ก็ต้องลงทุนทำพาสปอร์ตทำ border pass ให้กับคณะทัวร์และต้องเดินทางผ่านด่านตม.เหมือนกับนักท่องเที่ยวประเทศอื่นเท่านั้น ถือว่าเจ็บปวดมากๆนะครับ แผลนี้สำหรับชาวเขมรนี่คือ2เด้งเลยนะครับ เด้งแรกก็คือภาพการเป็นเจ้าของในโลกจินตนาการได้พังทลายลงในทันที ส่วนเด้งที่2ก็คือได้รู้ความจริงแล้วว่าโดนฮุนเซนหลอกว่าทหารกัมพูชาสามารถยึดพื้นที่ตาเมือนธมมาไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จหลังเหตุปะทะจบลง แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ครับ และตัวเองถูกจูงไปกินหญ้ามาตลอดเลย และแน่นอนครับว่านอกจากประชาชนจะเจ็บปวดแล้ว คนที่เจ็บปวดมากที่สุดคงหนีไม่พ้นตัวของท่านสมเด็จเตโชธิบดี ผู้ที่พยายามจะหลอกประชาชนนั่นแหละครับ จากการประกาศของท่านแม่ทัพครั้งนี้ทำให้ฮุนเซนเสียเครดิต เสียความน่าเชื่อถือ และก็เสียนุ้งหมาไปอย่างหนักเลยทีเดียว และการที่คนจับได้ว่าโกหกเรื่องนึงก็ว่าหนักแล้ว ยังมีอีกเรื่องใหญ่ๆครับ ก็คือเรื่องของแรงงานที่เป็นเหมือนภูเขาไฟอีกลูกที่รอการปะทุ เพราะไอตอนที่หลอกแรงงานกลับเนี่ยด้วยความที่อยากให้พวกเขากลับมาเพื่อเอาไปเกณฑ์ทหาร ก็หลอกเขาไว้ซะดิบดีเลยนะครับ ว่ามีงานดีๆ มีเงินดีๆ เพียงพอต่อทุกคนที่กลับมาอย่างแน่นอน จนทำให้มีประชาชนผู้ซื่อสัตย์รีบกลับกันไปเป็นล็อตใหญ่เลยนะครับ จากรายงานของสถาบันวิจัยและพัฒนากัมพูชา บอกว่ามีแรงงานกลับจากต่างประเทศทั้งหมด ไม่ใช่แค่ในไทยนะครับ คือจากทุกประเทศเลย ทั้งหมดรวมกว่า 900,000 คน และตอนนี้ที่ยังไม่สามารถหางานทำได้อยู่ที่ราวๆ 700,000 คน นี่คือเรื่องใหญ่และเป็นภูเขาไฟลูกใหญ่เลยนะครับ เพราะ 700,000 คนนี่คือคนที่กำลังหมดทางไป อดอยาก โดนหนี้สินเร่งรัด เสียพื้นที่ทำกิน และทรัพย์สินก็ค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆ จากการตกงาน ถ้ารัฐบาลยังหาทางแก้ไม่ได้ ความเครียดที่สะสมมันจะเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น และเมื่อบวกกับความหิวโหยของพวกเขาและครอบครัว แล้วมันระเบิดออกมา มันจะแรงเกินกว่าที่จะรับไหวสำหรับท่านสมเด็จอย่างแน่นอนครับ เรื่องต่อมาก็คือในส่วนของหนี้สาธารณะ ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยว่ากัมพูชามียอดหนี้สะสมสูงถึง 12,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐไปแล้ว นี่คือสัญญาณหายนะเลยนะครับ แต่ดันมีชาวเขมรปากดีบางส่วนเนี่ยยังบอกว่ามันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศ ถึงขนาดเอาไปเทียบกับอดีตลูกพี่เก่าอย่างฝรั่งเศส ที่มียอดหนี้สาธารณะอยู่ 33,000 ล้านเลยก็มี โดยไม่ได้มองดูสภาพของประเทศตัวเองเลยนะครับ ว่าต่างกับเขายังไง ถึงประเทศอื่นเนี่ยเขาจะมีหนี้สูงกว่า แต่เขาก็รู้จักวิธีการที่จะหาเงินมาจ่าย ในขณะที่ประเทศตัวเองรู้จักแต่บากหน้าไปขอเงิน ขอยืม และแบ่งพื้นที่ไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋าของผู้นำ แถมประเทศตอนนี้กำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้ มันจะไปต่อยังไงไหวครับ การส่งออกก็โดนภาษีกด การท่องเที่ยวก็ดันมาทะเลาะกับไทย ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ แถมเงินตราต่างประเทศที่เคยได้จากแรงงานทั้งถูกและผิดกฎหมาย ก็พากันหลอกพวกแรงงานกลับไปเป็นทหารหมดแล้ว แบบนี้คือแทบจะมองไม่เห็นหนทางรอดจากวิกฤตนี้ไปได้เลย ว่าไหมครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติ จำได้ไหมครับว่าตอนที่พายุเข้าใหม่ๆ พวกเขาพากันหัวเราะเยาะภาคเหนือของไทยกันอย่างสนุกปากพร้อมกับสาปแช่งให้จมหายไปด้วยอำนาจของบรรพบุรุษขแมร์ แต่ผ่านไปแค่ไม่กี่วันนะครับพายุดันไปเข้าประเทศตัวเองแค่ฝนตก 2-3 วันดันมีข่าวว่าน้ำท่วมแล้วที่พัตตะบองและดูเหมือนว่าน้ำมันจะไม่ได้ท่วมแค่บ้านเรือนและไร่นานะครับแต่มันท่วมปากไอ้พวกที่หัวเราะเยาะไทยไปด้วยอีกต่างหากเพราะพากันเงียบกริบเลยครับ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ความชิหายนะครับที่ถาโถมเข้าใส่ดินแดนหลังกำแพงอยู่ในขณะนี้ที่ผมเห็นตามหน้าสื่อแล้วก็หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่คือนับเฉพาะที่พากันรายงานได้นะครับก็ถือว่าหนักแล้ว นี่ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่ตระกูลฮุนสั่งปิดไว้จะมีอะไรหนักกว่านี้อีกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็คงปิดไว้ได้ไม่นานหรอกครับพวกเรารอชมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ